Top Hashtag ผู้จัดการโป๊ะแตก หนุ่ม กรรชัยท้าไพบูลย์แสงเดือนกลางรายการ ออกมาชี้แจงในรายการโหนกระแสแล้วสำหรับอดีตภรรยาไพบูลย์แสงเดือน หลังจากก่อนหน้านี้ขอออกมาพูดเรื่องราวทั้งหมดก่อนทำการหย่าผ่านทางแอปพลิเคชัน Clubhouse หลังจากไพบูลย์แสงเดือนและนักร้องลูกทุ่งได้ออกมายอมรับว่ามีลูกด้วยกันด้วยการแถลงผ่านทาง YouTube เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา กระทั่งด้านอดีตภรรยาของไพบูลย์แสงเดือนได้ออกมาพูดเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางแอปพลิเคชัน Clubhouse ซึ่งมีการยืนยันว่ามีการนอกใจจากอดีตสามีจริง โดยอดีตสามีเป็นคนสารภาพเองว่ารักใคร่กันกับเด็กหญิงซึ่งในขณะนั้นอายุเพียง 14 ปี ล่าสุดวันที่ 3 สิงหาคม 2564 อดีตภรรยาของไพบูลย์แสงเดือนได้มาออกรายการโหนกระแสโดยมีคุณหนุ่ม กรรชัยเป็นคนดำเนินรายการ ทันทีที่ออกอากาศชาวเน็ตก็พูดถึงจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่ง ทั้งแฮชแท็กผู้จัดการโป๊ะแตกและแฮชแท็กโหนกระแส และประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจและนำมาทวิตข้อความ ก็เป็นช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแสที่คุณหนุ่ม กรรชัยเปิดโอกาสให้ไพบูลย์โทรเข้ามาอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อจะฟังความทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน โดยคุณหนุ่ม กรรชัยได้เปิดประโยคว่า ครูอย่าลืมนะ ว่าครูประกาศว่าจะไม่ผิดศีลข้อ 4 นะ เอาจริงๆไม่ต้องเอาตรงๆซึ่งไพบูลย์ตอบว่า ตอนนั้นผมมีความรู้สึกดีๆกับน้องกระต่ายนะครับ แต่ตอนนั้นน้องเขาก็มีคนคุยอยู่แล้ว หนุ่ม กรรชัยถามว่า และที่คุณร้องไห้ฮือล่ะที่เขาบอกน่ะร้องไห้เพราะอะไรซึ่งครูไพบูลย์กล่าวว่าที่ร้องไห้เพราะคุณเอ๋ไม่สบาย แต่พากระต่ายไปคอนเสิร์ตไม่ได้ดูแลและหนุ่ม กรรชัยยังถามอีกว่าขอโทษนะไปยอมรับกับอดีตภรรยาในวันที่ยังไม่หย่าว่าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกระต่ายอันนี้จริงไหม ด้านครูตอบว่า อันนี้ก็จริงครับ จนหนุ่ม กรรชัยถึงกับตอบว่า อันนี้ก็แมนนะไม่ผิดศีลข้อ 4 แล้วนะ ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดทำให้เกิดเป็นกระแส แฮชแท็กผู้จัดการโป๊ะแตก ติดตามดราม่าร้อนแฮชแท็กฮิตได้ที่ Top Hashtag